กระโดดหัวไง
ป่าน้ำมูดอก ป่าอยู่ในศาลา
เขาไปจับว่ารถนั่นว่าต้องวัน โอ้ อาญาครับ สมคุ้มค่าเลยครับนี่ อาญาตะเพียนมีตัวงามครับ ไปศพนี้ก็ได้ เส้นไก่หมานอยู่
เสี้ยนไก่ละมันก็หมู่
บ่แล้ว
ตะเพียน
ตัวแรกอันอ้วนแหแรกนั่นอุ้ย ปลาจีนล้วน ว่าปลาตะเพียนเด้เราได้
ปนินทิพย์ปนินทิพย์
ตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไปว่าเอาน้องสอง
บ่โดนหรอกบ่โดนหรอกโอ้ยโดนอยู่ดินี่
ไปว่าเอาน้องสอง
อ๋อรุ่นครับพี่น้องมาเก็บตก ฮะได้อยู่บหลายๆครับ เอาครับสวัสดีพี่น้องสุขสุขกันครับผมวันนี้ก็ มาพบเจอที่ บ่อหารครับ ตอนนี้ยังไม่ทันได้รู้ว่า เท่าใดเสี้ยนแหครับแล้วก็บัตรเท่าใดครับ เพิ่นบอกว่าว่านก็ลืมแล้วล่ะครับ มาลุ้นกันครับ อยู่ ตรงข้ามโรงเรียนบ้าน โรงเรียนกีฬาครับตัวนี้ครับ มาลุ้น ครับเพิ่นเอาได้หลายยกผู้ละหลายยกแล้วล่ะ เอาโอ้ว่าถือก็มี ครับส่วนมากจะเป็นปลาจีนนะปลานิ่น ปลาจีนหลายครับ เอานี่ครับในละปลานิลครับ นี่ครับผลงานบัตร1,500ครับ1,500มี30เซียนแหครับ เดี๋ยวว่า พูดได้หน่อยได้หลายนะครับ
ช่องไหนครับ
ซ่อนอีสานครับ
อ๋อ โอ้ปกกุมไง
โอ้ปะกุมใหญ่ก็มีแท้ ตัวหนึ่ง ปลาจีน โอ้ ปุ่นไปเบิ่งไอ้เพิ่น เอาอยู่เกียร์ไปครับ
เดี๋ยวเอาหลังพร้อมๆกัน มาแล้วหว่านเข้าหลังเข้าหลังแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวก็เอาหลังมาพร้อมกันด้วย เราถอยมาแล้วเราก็หว่านเข้าหลังเข้าหลังนะครับคุมเนี่ย รอให้มันเข้าซะเต็มที่ก่อนค่อยซุ่ม อันนี้คนละครึ่งต้น ตอนนี้รอปลามันหนีเข้ามาอยู่ในฝั่ง
ยังได้อยู่ครับ น้องแบบนี้ก็ พิสูจน์ความมันกันครับ
ปลาบ่เสียบมันว่าสะดุ้ง
ไม่ใช่ คือเอาแล้วก็แล้วแบบว่าเอาแต่ตัวที่มันเจ็บก่อน เดี๋ยวหัวเราะ โอ้ตัวผมเขาเจ็บ
บอกว่าหัวจอกว่าว่าบ่เสีย
มีตัวเดียวนี่ที่ว่าที่ใช่หรอ
บ่ได้
มันติดถุงมาซื้อเลย
อยู่ข้างนอกแหทำได้เดี๋ยวนี้
โอ้แล้วมาปัดกุ้งใหญ่ดีเนาะ
เนี่ยปลากุ้งเห็นมัน ตัวเป็นโล
ยังพี่นั่ง โอ้เราปลาตุ่นขึ้นมานี่แฮะ
เดี๋ยวสิปลดซอยเอาปลาออก
โอ้ผมเป็นอย่าง ยังคงเป็นอยู่ได้หรอ
เยอะแยะ
แกนั้นซื้อ200มันขายผม
ไอ้คุยกันแล้วเท่าเดียวกันอยู่ครับผมอยู่นะ150กับเพิ่มมันไป
คุยกันเลย
ดอกเดียวนั่นแหละ
เสี้ยนหน่วยสิว่าไว้เลยสิ
เปิดก้อนได้ขูดเข้ามา ได้ปวด
มันมีทางเสียนเราไปเช็คแล้วท่านคุณหยุดบ่ติดดอก
ผมมีให้เลย
มันป่าใหญ่บ่ไพ่เด้นิ่งเด้
มักไปจะเข้ากัน
บู
กินมักก็ยังแล้วที
เส้นเนี้ยว่าป่าดีน้ำดีคันนี้เส้นเนี้ยว่าทุกคนว่ามันได้เก่าทุกคน
เอารุ่นครับ รถทุนสิมีปลาหลายพอ
จะซื้อเหรอ ซื้อเหรอซื้อบอก
ตอนนี้ก็คิดแน่
เร็วเร็วค้าเข้าแล้ว
โอ้ย
แพ้ไปผู้เดียว
ของที่ไหนวะเนี่ย
เอาตรวจสินค้า ขันมาตัวละ3 โลบ่ซื้อได้ปลาจีน
เจ้าน่ะมาเล่นน้ำเราโทรศัพท์ผมอยู่ในบ้านนี้หมด
โอ้ป่านนี้มันนั่งกดแห่เลยว่ะ
เปลี่ยนแหเลย เปลี่ยนแหหายนั่นลั่น
บ่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ว่าทันใจ
เปลี่ยนตัวเขาไม่ได้ใส่แหป่าไว้ในแหเนาะกติกา
เออแม่นี่ดีปลาไม่ได้แหไหม
อันป่ามีก็เจ้าไปตุกปดป่าออก
แล้ว
ตั้งนี้ก็จะเอาแล้วปะเนี่ย ที่บ่
บ่เอาลูกเขยเอาดิ
เปิดประตูไล่เลยปะเนี่ย
โอ้ยเอาครับเอาดิครับ
เปิดประตูไล่เลยปะเนี่ย
โอ้โหเม็ดทองกันขาย่างเดียว อย่างนี้นะเนาะเขาขาขาเขาเนี่ย
โคตรตั้งเลยดิ โคตรตั้งเลยวาดใจอย่างเดียว
บ่มีเลย อยากอายเขาเจ้าได้ป่ะเนี่ย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเนี่ยประตูมันสิตาย ให้มันโดดแล้วมันสิตาย
เดี๋ยวเบิ่งกันย่างเหยียบเบิ่งกันเนี่ย แต่บ่คือก็สิเอาขึ้นเลยซะดิ
บ่รอดเลย เหยียบข้อให้ตกเลย
อีหลีไอ้บ่มี เลยบ่ได้ออกกองน้ำเขาดอกมันบ่ได้ป่า
มีอยู่หันละ
ตัวเดียว ตัวเดียวตัวที่มันเต้นเขาเนี่ย หน่วยก่อนน้อยๆ บ่เคยมันบ่เคยแพงของผมเชียเลย หมู่กันบ่เคยแพงของซ้ำกันจักเที่ย มันนี่ติมันสิแพงสวย
เย้ ปลาตะเพียน
มันสิได้อัน
ใหญ่เด้อ
ป่าที่บ่ได้คือบ้านคือเมืองเขามื้อนี้
ตะเพียนตัวใหญ่อยู่
เออบักจอง
แต่ก่อนมักฟังอย่างนี้ดิเมื่อ
เพี้ยนสองของไง ตัวเดียว
ตัวเดียวตะเพียนใหญ่
ตัวเดียวอีอ่ะ
อ้าวมึงยังบ่เบิดอีกอยู่บ่
<laughs> ตัวเดียว อาญะเตรียมเผาอาญะ
ตาย
ตัวนี้ทำไม่เก็บดีๆว่ะ
สามโตพุ่นเลย
เรื่องกินนั่งให้ราคาดีเลย
ไอ้เจ้านั่งเฝ้าอยู่
3 โล 100ผมให้
เอาแข่งกันเอาด้วย
หันช่วงบ่ายนี่ป้อน
ปากกาโมให้
ราคาแข่งกันด้วย
ขึ้นสามโตเลยเมื่อวานเนี่ย
40 ปากกาโมให้ 40
แข่งกันด้วย
ยี่หัวกินกัน
ใส่150 บวกพุ่นละ
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดบ่ได้ว่าได้ล่ะ
อันจะไปขายเพิ่นก็ได้50 บาทบ่รู้แต่น้ำเหลือแต่ว่าสิซื้อ40จะไปขายเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
เบิกเตะ
ฮะ
นี่เป็นไงเนี่ย
โอ้โหเนาะ
เนี่ยพ่อบอกว่า โอ้ สามของเนี่ยเลย แตกออกมาเลยละแตกออกมาที่มีตั้งมันออกมาเลย
ก็หมู่เขาฟังตัวเนาะ
เจ้ารู้ฉลาดแต่ว่า คนบนไรป่า
เขาหาป่าตั้งไหนเขาก็หาตั้งนอกกัน
เป้าอีกแล้ว
ปลาจีนครับ
ฮะ ที่นี่ กินแล้วเข้าไปมันก็ว่าน้ำหมู
เดี๋ยวเห็นตัวปลาแล้วครับ ตรงที่เป็นปลาจีน
ปลาจีนขึ้นมานี่แหนั่น ปลาจีนมานี่
นั่นเลย
บ่มีผู้ใดว่าดอกมีแต่เซียนกล้าผู้เดียวล่ะที่ว่า
หวาน นั่นเขาฟังเขาเชื่อจริงว่างฟังแล้วว่ะ
ว่าเดียว
ว่าแล้วเรายังเราจะว่าคนว่ากับฟังว่า ออกกลางก็จะมาวันนี้นะ
ปากกับปาก อะไรออกมาก่อน
ปลาจีนตัวหนึ่ง
ไปบ้านป้าตัดนี่เดี๋ยวตึกข้างกลางวัดเจอแล้ว3 ตัว 4 ตัวตึกเขาฟ้ามาเดียวได้50 โลดึงขึ้นเนี่ยตั้งแต่เขาฟังมันเราไม่ได้กันเลย
เดี๋ยว เอามาเอานี่ดังนี่300โคตรแล้วจ่ายเงินเลย300
โอ้เจ็บไปเที่ยงที่เมื่อจะ3 โลเลย
ผมไปเล่าเสี่ยวปัดเทียบไฟดีหลังไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องดู ไฟโคตรออกโคตรออก
โอ้โหแกน
ไม่ต้องเขียน มันบ่ได้ถึงเวลาเขียน
ปึ๊บปลาจีนอีก
โอ้แล้วจ่ายเงิน200จบเลยนะ โอ้มือว่านี่ตีน้ำข้ามเลย
แต่มันบึ้งอยู่กัน
ว่ายาก
เดี๋ยวไปเสียวด่างที่รถไปน้ำ
โอเคเอาไป
ปลานิล
30 เส้นเต็ม35 เส้น
ปลานิลครับ
แล้วปลาบึกไงไปนั่นข่อยกระเจียวด่าง50ปุ่นแล้ว
ด่างเก่าโหนั่นไหม
ด่างกระโห้ยทั้งรถกับมีตอนนี้
โอเคเลยใส่
เอาลองใส่ก่อนได้ป่ะล่ะ
ลงมือแรงเลย
บ่มีแต่เด็กไหมมาซ้ำ ไปยังอ่ะ
ปลาโดดออก
ได้กันแล้วได้100เสียเด่นเสียเด่นมานี่ด่างนี่100นี่โพสแล้วจ่ายเงินเลยนี่100
ทีมงานมาทีมงานมา พุทธอ้อมน้องนี่ไม่เคยหักแกกัน
มีแต้มอยู่
ที่แรกก็ว่าปฏิเภทที่เขาฟังแล้วเขาก็โม ครับ ที่แรกว่าจะปฏิเภทนี่ละเขาก็โมกันเลยเขาแล้วว่าจะเขาอีกกันเนี่ย
ตัวหนึ่ง
ของไงคือแล้วเท่านั้น
สองแต้ม ตอนนี้เริ่ม พากันเอาฟังนะครับ ป่าอยู่กลางๆก็เริ่ม หน่อยลงเพิ่นก็เลยตุ่มฟัง ผู้ใดอยู่ ติดฟังครับ ไม้เด็ด สุดท้ายก็เป็นตุ่มฟังครับ นี่นะครับ 1,500พี่น้องว่าคุ้มบ่ ครับเบิ่งแล้วก็ที่บ่ถึง50โลดอก ครับ เบิ่ง
ผมคือว่าปลานิ่ม เขามาลงอาทิตย์ละ300โลครับ
มือเนี่ย มึงเห็นบอกกูได้แคมมือนี่
ผมมันถือความสามเทื่อแล้วดิ ตากเปลี่ยนไม่อีกมันถือความอีกบนรอบ เลยมันไม่เห็น แบบ ฮะ เปลี่ยนนั่นแล้ว ป่า
บ่มีแล้วเด้
คือจะแปลบาน เอาไม่เอาไม่แล้วบานโคตรแล้วต้องมาต้องโม่แล้วเราไม่เด้อ
โอ้ใครอยู่ดอกได้ สองตัวนึง
เห็นบอกเขาวาดง่ายๆนึงกี่ของมัน มาไล่ปลาออกให้เขา
เบื่อพ่อ จะพวกเขายีสวัสดีเช้าวันพุธ ลามือแล้วมัน มาทั้งโม่กันนะ
กระโดดหัวไง
โอ้ย นี่ก็ได้ปลาน้ำมูดอก ปลาอยู่ในศาลา
เขาไปจับบ่รถนั่นบ่ต้องวัน เออปลาจีน
โอ้ยปลานี่เลยมากอุ้ยงูอีหยังพี่สาร
ใช่ล่ะ
มันมาจากทางไหน
อยู่ไสล่ะ
นี่แม่ใกล้ๆคนนี้แม่
เปิดกล้องบ่ทัน
มาซ่อมกับหือปลา
มันตัวน้อยมันออกเหี้ยเลย
เอาแต่ตัวใหญ่มันบ่ เอาแต่แม่มันพ่อมัน
แม่มันพอมัน
แม่เพลงชาลีแล้วก็ค่ะ
เนี่ยพื้นเขาเนี่ย
ที่ไหนแม่มันตรงไหน หมานในบุญทุกเหตุสิ มันว่าลงไปเรียกหมานต่อเลย
เออ
กินมาติดเลย
เอาออกอีกแล้วโอ้โห ตัวน้อยศพน้อย
เต้นรอบ
เนี่ยรุ่นนี้มันก็ออกง่ายแล้วห่าง เก็บเส้น
ต่ำไว้ยังไง
หางมหอย <laughs> ป่าว่าไดหางมหอย
โหน้องสองนี่แหม่ เสียเวลาเหรอเนี่ยนี่ สิให้ลงไหนลงตัว
เอา
ปลาบึกตัวงามงามมันอยู่ท่าพระ
เออ
มันย่อยย่อยอยู่จะเสียมีแต่คนถามขายมีแต่ว่าสิไปขายใส่น้อใส่น้ออยู่
เอาปลาไปเก็บ
เบิ่งแอปธนาคารเนี่ยของมันโอนบ่ได้บาทนี่ก็เลยบ่กล้าปากเลย
อืม <laughs>
ธกสนี่บิดอันนี้ดีดีบิดดีดี
เฮ้ย อันนั้นคือกันไทย ไทยคือกัน
เอ้ยบ่ปากเลยมีแต่เขาถามว่าแม่เสียจักบาทแม่เสียจักบาทอยู่หั่นน่ะ ถ้าเบิ่งสิยกขึ้นวิ่งไปหาสามแหม ตัวละ30 โล ตัวคุ้มๆงามๆไปจะแซ่บ
เอากระมังเขียวมาใส่ปลาหน่อย
โอ้ย
จะทำนี่
เส้นไก่หมานอยู่
เสี้ยนไก่ละมันก็หมู่
บ่แล้ว
ตะเพียน
ตัวแรกอันอ้วนแหแรกนั่นอุ้ย ปลาจีนล้วนๆบ่ปลาตะเพียนเด้เราได้
ปนินทิพย์ปนินทิพย์
<laughs> ตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไปว่าเอาน้องสอง
บ่โดนหรอกบ่โดนหรอกโอ้ยโดนอยู่ดินี่
ไปว่าเอาน้องสอง
ตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่ต้องนี่นะ
ตัวใหญ่อยู่ตะเพียน
จักรอบแล้วเจ้าคุณ
รอบเดียวครับ
ตัวนินปลานินก็ตัวใหญ่ โอ้ย1,500
มันบ่คุ้มดอกเฮา
1,500 1,500
เอาน้องสองรถเฮา ลงโพดว่าซั่นปานนี้มาตัวงามๆเฮ็ด
หนองนู้นครับ ผมมาเทสแล้ววันนี้จริงเขาขาย80,000
อืม
สองหนอง
แต่ว่าเฮาไปเอาน้องนั่นไป
นู้นคนปลารวมหนองนู้นปลานิลล้วน
จังว่า คุยกันเอาน้องคุณต่อต่อไกล
นู้นซีพี โน่น
คุยกับพี่ชาลีน้องคุณต่อต่อ
ถามเขาแล้ว
มันสุกตัวใหญ่จัดเลยวะ เหมือนเป็นกลางมองเลย เท่านี้เนาะที่เราไปกลางมองมันเนาะ นี่แหละตัวเท่านี้แหละ
จีน ถังไอ้ที่แช่ไม่มีแช่แยกด้วยปะจีน
เดี๋ยวไปก่อนไปแยกที่บ้านเอา
ปลาไม่ใช่ทางอะไรนี่
พี่ไกลหมดตัวกับ
เอ้ย ถามพี่นางปะจีนซื้อกี่โลร้อย หนึ่งปะจีนไม่ต้องเอาไปหรอก
ปลามันดิ้นอยู่นี่ลองเห็นไหม
พี่นาง พี่นาง ปะจีนว่าไงปะจีนอ่ะ ปะจีน4 โลร้อยเหรอ ฮะ
ซื้อปิ้นไปยังมันตาย ไปจีนตายไว้ก็ดอก
คือตุยไปแล้ว
มันตุยแล้วน่ะ
ปลาจะโดด อยู่ไม่ได้แล้วมันไม่ดิ้นแล้ว
ตุยแล้วไปจีนน่ะ ตายไว้
ตัวใหญ่อยู่ รวบฟังมังหันครับ รวบฝั่งเมื่อกี้
ไปโลดก็ที่ว่างไปก็ว่า เจ้าล่ะ ซื้อผู้จอกซื้อข่อยเด้อ ลากไปย่างไปน้ำ
โอ้ อาญะครับ สมคุ้มค่าเลยครับนี่ อาญะตะเพียนมีโตมงามครับ ไปศพนี้ก็ได้
กำลังพิจารณาอยู่ ไล่ให้กลับให้หมด
โดยเฉพาะเซียนไก่ เสียงดังกว่าเพื่อน
เขาถามโลร้อยเอาไหม นะ
โอ้คุ้มค่าครับคุ้มค่า <laughs> อาญะ
300เอาไหม แต่หลายร้อยอยู่นี่
คุ้มค่าเลย ปลานิลก็ได้ตะเพียนก็ได้
ไม่นั่งขายเดียวพอแล้ว
ปลายี่สบก็ได้
จะขึ้นแชทให้แล้วก็ขอเมนู